สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำข้าวยำอาหารภาคใต้ค่ะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารมังสวิรัติ เจก็ทานได้นะคะ แค่ตัดส่วนผสมบางอย่างออก มาค่ะ มาดูวิธีทำกัน อันนี้เป็นมะพร้าวที่เอามาคั้นกะทิอะค่ะ เราก็จะใช้แบบสีขาวที่เขาปอกเปลือกออกแล้วนะคะ เลือกดูค่ะ ถ้ามีติดสีดำ มีอะไรปนก็เลือกออก เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วค่ะ เราต้องคั่วด้วยไฟอ่อนสุดเลยนะคะ แล้วก็คนตลอดค่ะ ห้ามทิ้งเตาเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะจะไหม้ง่าย เวลาคนก็คนให้ถึงก้นกระทะ มะพร้าวอันนี้ชื้นมากเลยค่ะ ติดกระทะ ต้องคอยขูดออกไม่งั้นจะไหม้ เอางี้ค่ะ เราเอาใส่จานเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ เข้าไมโครเวฟสัก1 นาทีค่ะ เพื่อไล่ความชื้น นี่ค่ะ พอเอาเข้าไมโครเวฟแล้วคั่วง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าไม่งั้นก็เอาไปตากแดดก็ได้ คนให้ถึงก้นกระทะนะคะ คอยขูดที่ติดกระทะออก อย่าปล่อยให้ไหม้สะสม คนพลิกข้างล่างขึ้นข้างบนตลอด เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยก้นกระทะจะเกรียมได้ง่าย คนแบบนี้ค่ะ มะพร้าวจะได้สุกเหลืองเสมอกัน ถ้าร้อนไปก็ยกกระทะขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยวางลงใหม่ นี่ค่ะ ให้เหลืองแบบนี้เลย อันนี้เหลืองเสมอกันดีแล้วค่ะ พอแค่นี้แล้วค่ะ ยกลงจากเตา แล้วก็คนต่ออีกสักแป๊บนึงค่ะ ให้คลายความร้อนก่อน แล้วพักไว้บนกระทะแบบนี้ค่ะ รอให้เย็นค่ะ แล้วก็เก็บใส่กระปุกไว้ มะพร้าวคั่วนี่นะคะ เอาไปทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ยำมะม่วงก็ได้ ยำกระท้อนก็ได้ ยำถั่วพูก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าจะเก็บนานก็ให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ทีนี้ก็มาทำน้ำยำกันค่ะ ส่วนผสมก็มีหอมแดง แล้วก็กระเทียม หอมมากกว่ากระเทียมนะคะ แล้วก็2อย่างนี้คนทานเจไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปก็เป็นตะไคร้ค่ะ 2ต้น หั่นให้จนสุดที่อ่อนๆเลยนะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ข่าค่ะ ข่านี่ก็จะน้อยกว่าตะไคร้นะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ถ้าชอบหวานเนี่ยเพิ่มได้นะคะ อันนี้เราใช้ 3 ช้อนโต๊ะพูนหรือ 60 กรัมค่ะ อันนี้ก็คือปลาร้าเจ เราได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เอาทุกอย่างใส่โถปั่นค่ะ ยกเว้นใบมะกรูด อันนี้เราจะไม่ปั่นพร้อมกัน เพราะว่าจะทำให้มีรสฝาด ใส่น้ำลงไป น้ำทั้งหมดที่ใช้ก็คือ 1 ถ้วยครึ่ง ถ้วยตวงของแห้งแบบที่เคยใช้นะคะ อันนี้ก็จะใส่นิดหน่อยให้พอปั่นได้ แล้วก็ไม่ต้องปั่นให้ละเอียดมากค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเทใส่ในกระทะ แล้วก็เอาน้ำจาก 1 ถ้วยครึ่งเมื่อกี้ค่ะ มาล้างโถ ใส่น้ำตาล แล้วก็ปลาร้าเจค่ะ แล้วเอาน้ำจากถ้วยครึ่งเมื่อกี้ค่ะ มาล้างแก้วแล้วก็เทลงไป มะขามเปียกค่ะ 2 ฝัก ชอบทานเปรี้ยวเพิ่มได้นะคะ ฉีกใบมะกรูดใส่ตอนนี้ค่ะ ตอนแรกก็ให้ใช้ไฟแรงๆให้น้ำเดือดก่อนค่ะ แล้วก็เบาไฟลง ให้เดือดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เดือดปุดๆอะค่ะ แล้วก็ต้มไปประมาณ 30 นาที ให้น้ำเนี่ยงวดลงมาเหลือ 2 ใน 3 ให้ได้ประมาณนี้ ไม่ข้นเกิน ไม่เหลวเกิน สมุนไพรที่เราปั่นต้มไว้ก็เปื่อยยุ่ยหมดแล้วค่ะ ยกเว้นใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ก็คีบออกค่ะ กรอกใส่ขวดเก็บในตู้เย็นได้นานเป็นเดือนๆเลยนะคะ ที่เราทำเนี่ยทานได้ 8 ถึง 10 จานเลยค่ะ แล้วแต่ว่าจานใหญ่หรือจานเล็ก ผักที่จะทานด้วยก็มีแครอทค่ะ ขูดให้เป็นเส้นไว้ ซอยแตงกวาแบบที่กินกับหมูสะเต๊ะค่ะ ซอยถั่วฝักยาวให้บางๆ แล้วก็ผักเนี่ยถ้าจะให้หั่นง่ายๆนะคะ มัดกับหนังยางก่อน ถั่วพูก็เหมือนกันนะคะ หั่นบางๆไว้ ใบมะกรูดก็ม้วนก่อนค่ะ จะได้หั่นได้ง่ายๆ ตะไคร้ก็หั่นบางๆค่ะ ตะไคร้กับใบมะกรูดเนี่ยข้าวยำขาดไม่ได้เลยนะคะ ซอยกะหล่ำปลีให้บางๆค่ะ ใช้ที่ขูดแบบนี้ก็ได้ อันนี้จะขูดได้บางมากเลยค่ะ หอมแดงค่ะ คนทานเจไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ เม็ดกระถิน จะมีรสมันๆ มะม่วงเปรี้ยวขูดฝอย หรือจะเป็นส้มโอ ถ้าหากว่าไม่มีจริงๆก็ใช้เป็นมะนาวแทนก็ได้ค่ะ อันนี้เอามาจัดให้ดูว่ามีประมาณนี้ ไม่ต้องเอาตามนี้ทั้งหมดก็ได้ค่ะ เรามีผักอะไรก็ใช้อันนั้น ชอบอันไหนก็จัดอันนั้นค่ะ ข้าวสวยนี่ส่วนมากเขาก็จะหุงกับน้ำดอกอัญชัน วันนี้ไม่มีค่ะ ก็ใช้ข้าวสวยปกตินี่แหละค่ะ แล้วก็ข้าวก็ไม่ต้องตักเยอะนะคะ มีผักอะไรเราก็เรียงใส่ลงไปค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย มะพร้าวคั่วนี่ใส่ได้เยอะได้เลยนะคะ จะให้รสมันอร่อยดีค่ะ แล้วก็เราก็เพิ่มโปรตีนเป็นถั่วตามที่เราทานได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้าวยำปักษ์ใต้แบบมังสวิรัติ เจก็ทานได้นะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพได้ ทานเพื่อลดน้ำหนักได้ ถ้าเราจะทานเพื่อลดน้ำหนัก เราก็ไม่ต้องใส่ข้าวลงไปค่ะ คนที่ชอบทานผัก ต้องไม่พลาดเมนูนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะทานชิมน้ำยำก่อนนะคะ จะมีรสเค็มนำ แล้วก็หวานตามไม่มาก เปรี้ยวนิดนึงค่ะ พอให้รสกลมกล่อม หอมกลิ่นสมุนไพรมากๆเลยค่ะ เวลาจะทานก็ผสมทุกอย่างรวมกันให้หมดเลยค่ะ คลุกทุกอย่างค่ะ ชอบเผ็ดก็โรยพริกป่นลงไปนะคะ ชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเพิ่มได้ ส่วนน้ำยำก็ใช้ประมาณ 2-3 ช้อนค่ะ ทีนี้ก็คลุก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  น่าทานมากเลยค่ะ ทานเป็นมื้อเย็นนะคะ รับรองได้เลยว่าเบาท้อง แถมแคลอรี่ต่ำด้วย ผักกรอบเข้ากับน้ำยำได้ดี มีกลิ่นสมุนไพร ตะไคร้ใบมะกรูด ถั่วงอกเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ จะมีความมันของมะพร้าวคั่ว เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ เมนูนี้ ได้ทานผักเยอะๆ ดีต่อสุขภาพระบบขับถ่าย ลองทำทานดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ แล้วพบกับคุณนายเข้าครัวในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ